สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง นี่ ผมพามาเบิ่งฮังนกอีแซว มันเฮ็ดฮังอยู่ในตึกครับ นี่ ในลานจอด หลายฮังคักครับ เฮ้ย ฮังโตมันออกจากฮังแล้วเด้ ฮังโตมันก็บ่ทันได้ออกจากฮัง บินเซินไปเซินมาอยู่แถวนี้แหละ เบิ่งขี้มันครับ โอ้ย เอาไปเฮ็ดฝุ่นได้บ่น้อนี่ ขี้มันนี่บักหลายหนึ่งนี่ เอาไปใส่ผักมันสิงามบ่น้อ นี่ครับ โอ้ หลายคัก พี่น้อง มีหลายฮังนี่ บ่มีผู้ใดกวนมันครับ มันก็มาอยู่ อยู่ดนแล้วครับ บ่มีคนกวนมันเนาะ นี่ก็แม่นเลยครับ นี่ก็แม่น บักหลายหนึ่ง นี่ครับ เบิ่งขี้มันกองโจโก้เลย นี่ฮังมันครับ มีอยู่ซุหม่อง ในลานจอดครับ นี่ มีหลาย ข้างในก็มีพี่น้อง อยู่ลานจอดรถครับ ทางขึ้น ทางนี้บักใหญ่เลย เลี้ยวไปนั่นก็แม่นนะครับ นกอีแซว จักทางอื่นเพิ่นเอิ้นหยังดอก แต่ว่าบ้านผมเอิ้นนกอีแซวนะ นี่ ทางขึ้นลานจอดครับ มันก็บินเซินไปเซินมาแถวนี้ นี่ ภาพบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศดีครับวันนี้ ฝนบ่น่าสิตกดอก เบิ่งแล้ว นะ ฟ้าโล่งเลย มัวๆ จักหน่อย ตะเว็นกำลังสิขึ้นนะครับ แต่ว่ามีเมฆบางๆ นกอีแซวบินไปบินมาอยู่ครับ นี่ บรรยากาศยามเช้าครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ